สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องมอมอวเล่คลิปนี้เราก็มาพูดถึงช็อตอีกหนึ่งช็อตนะครับที่น่าประทับใจของโค้ชซาริเย่ที่มีต่อสาวไทยครับ ซึ่งอย่างที่เราได้เห็นกันเลยนะครับว่าสาวไทยของเราแน่นอนว่า สาม นัดแรกก็แสดงให้เห็นแล้วนะครับว่าโค้ชก็คงจะปลื้มไม่น้อยเลยแหละครับ แล้วก็ไม่ผิดหวังเลยที่ซื้อตัวสาวไทยไปลงเล่นนะครับ เพราะสามารถโชว์ฟอร์มช่วยทีมได้ดีเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเกมรับการรองบอลขุดบอลนะครับ หรือว่าจะเป็นการตบคมๆ อย่างชัชชุออนเองก็ทำ top score มา สาม นัดรวดเลยครับ แล้วอย่างเพียวเกมรับบอลรองบอลก็คือดีงามมากๆเลยครับ ซึ่งคลิปนี้เราก็มาพูดถึงมีอยู่แต้มหนึ่งนะครับ ที่เพียวเสิร์ฟ เอซ ไปเลยครับ ซึ่งเป็นการเสิร์ฟที่รับยากมากๆ สังเกตดูโค้ชนะครับ โค้ชของซาริเย่ถึงกับปรบมือให้เพียวเลยนะครับ นี่ก็ถือเป็นโมเมนต์น่ารักครับ การเสริมแรงพลังบวกให้กับลูกทีมของโค้ชซาริเย่ ซึ่งการที่โค้ชปรบมือนั้นเราก็ไม่ได้เห็นบ่อยๆนะครับ แต่แน่นอนว่าทุกแต้มที่ลูกทีมทำได้โค้ชก็ดีใจอยู่แล้วครับ อย่างโค้ชซาริเย่เอง แอคชั่นเวลาลุ้นแต้มแต่ละแต้มนี่คือสุดยอดมากๆเลยนะครับ ก็เป็นเรื่องราวน่ารักๆที่นำมาฝาก